หม่อมปลื้มซัดพวกให้ท้ายหยก หนุนเตรียมพัฒน์ทำถูกต้องปกป้องกฎระเบียบ จากกรณีที่หยกเยาวชนอายุ สิบห้า นักเรียนชั้น ม สี่ นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งตกเป็นจำเลยในคดี ม หนึ่งร้อยสิบสอง ได้โพสต์ข้อความถูกไล่ออกจากโรงเรียน ซึ่งต่อมาทางโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ได้ออกแถลงการชี้แจงน้องหยกไม่มามอบตัวตามที่กำหนด จึงไม่มีสถานะเป็นนักเรียน พร้อมยืนยันไม่เคยปฏิเสธการรับนักเรียนเข้าเรียน ดูแลช่วยเหลือเต็มกำลังความสามารถ ถึงแม้นักเรียนไม่ให้ความร่วมมือปรับปรุงพฤติกรรม ตามที่ปรากฏเป็นข่าวไปแล้วนั้น อย่างไรก็ตามเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน หม่อมหลวงณัฐกรเทวกุล หรือคุณปลื้ม ผู้ดำเนินรายการโทรทัศน์ชื่อดัง ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก แสดงความคิดเห็นต่อกรณีของน้องหยก โดยระบุว่า หนึ่ง ในด้านสิทธิเสรีภาพ สิทธิเสรีภาพก็ยังอยู่ใต้กฎหมาย คุณมีสิทธิเสรีภาพ ภายใต้ที่กฎหมายกำหนด นี่เรียกว่าสังคมที่มีกฎระเบียบ ในกรณีนี้สถาบันการศึกษาก็มีกฎของสถาบัน อยู่ในโรงเรียนก็ต้องมีกฎระเบียบของสถาบันศึกษานั้นๆ สอง เราจะสอนให้เด็กรุ่นต่อไปไม่เคารพกฎไปเรื่อยๆหรือ อย่างนี้ถ้าอนาคตมีคนไม่พอใจจะเปลี่ยนกฎอะไรก็ให้ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎนั้นเลยง่ายๆ ทั้งที่โดยส่วนรวมผู้อื่นก็ยังยินดีปฏิบัติตามกฎนั้นอยู่ มันแฟร์ต่อผู้อื่นซึ่งร่วมศึกษาในสถาบันนั้นไหม คนส่วนใหญ่มีเหตุผลและเคารพกติกาโรงเรียน ไม่ต้องกังวลกับนักการเมือง หรือสื่อ หรือพิธีกร หรือ เอ็น จี โอ ที่เก็บแต้มเข้าตนเอง ด้วยการให้ท้ายเด็กหรอกครับ ทำในสิ่งที่เหมาะสม แล้วสังคมจะเห็นเองว่าใครผิดใครถูก การเรียนเป็นโอกาสที่พิเศษ เป็น privilege ของเด็กที่ได้เรียนในโรงเรียนเอกชนที่มีคุณภาพที่มีชื่อเสียง นักเรียนผู้นั้นควรตระหนักถึงสิทธิพิเศษตรงนี้ การทำสีผมหรือแต่งตัวอะไรยังไงก็ได้ไม่ใช่สิทธิ์ ไม่เคยเป็นสิทธิ์ มันแค่เป็นสิ่งที่คุณอยากทำตามอำเภอใจเท่านั้น รณรงค์ให้เด็กปฏิบัติตามกฎระเบียบสถานการศึกษาจะดีกว่า ไม่ใช่วันๆเอาแต่ให้ท้ายนักเรียน เพื่อให้ตนเองดูเหมือนเป็นคนที่เชียร์เรื่องสิทธิเสรีภาพโรงเรียนจำนวนมากในโลก ถ้าเป็นเอกชน ต้องจ่ายเงินก็มียูนิฟอร์ม และให้ความสำคัญกับการปลูกฝังค่านิยมการเคารพกติกาตั้งแต่เล็กๆเลย เน้นความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่นมาก ไม่ใช่เอาแต่ให้ท่องเรื่องสิทธิของตนเอง ตามที่ตอนนี้มีการเชื่อกัน เรียนโรงเรียนมัธยมประจำในยุโรปสหรัฐ เขามีกฎแม้แต่เรื่องกรอบเวลาในการใช้อุปกรณ์สื่อสารหรือเรื่องอื่นๆ โซนเอเชียก็เช่นกัน การปฏิบัติตามกฎที่ไม่ได้เป็นภัยต่อสวัสดิภาพของนักเรียน คือการฝึกการควบคุมตนเอง เป็นทักษะชีวิตที่สำคัญมากอีกครั้งถ้ารักรุ่นต่อไปจริงๆ ไม่ใช่รักเพื่อให้ตนเองดูเหมือนว่าเป็นฮีโร่ของฝ่ายประชาธิปไตย ก็ควรที่จะสอนให้เขาปฏิบัติตามกฎ ส่วนใครอยากให้ท้ายเด็กไปเรื่อยๆก็เชิญ แล้ววันหนึ่งก็จะเข้าใจเองว่าผลต่อตัวเด็กผู้นั้น และผลต่อสังคมจะเป็นเช่นไร